เสมอกันเพราะฉะนั้นสองตัวนี้มาเทียบกันครับ งานนี้ ท่านคณะกรรมการตัดสินจากกรมปศุสัตว์ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้ว ท่านเจ้าของรางวัลต้องรับผิดชอบเองนะครับ วันนี้เราจะดูจาก Popular Vote นะครับดูจากความสวยงามทุกสัดส่วนสมส่วนไหมนะครับ สีสันเป็นยังไงผู้หางมีขาวแซมไหมหรือว่าควายเผือกเนี่ยหางดอกไหม <laughs> เราไม่นับนะครับ เนื่องจากว่าควายเผือกก็ต้องสีนี้อยู่แล้วนะครับแต่ควายดำเนี่ยจะออกหางเป็นสีขาวไม่ได้นะครับก็ถือว่าผิดตำราควายไทยเรานะครับก็ให้พี่น้องดูทั้งสองตัวนี้นะครับดูทั้งสองตัวนี้ตอนนี้เราไม่เรียกชื่อจะเป็นการได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเราจะเรียกดำกับเผือกนะครับจะเรียกดำกับเผือกให้พี่น้องดูใกล้เคียงกันนะครับเข้ามาชิดอีกนิดหนึ่งเผือกเข้ามาชิดอีกนิดหนึ่งวนมาอีกนิดหนึ่งนะครับ เวลาเดินแล้วผู้หางเป็นยังไง
เข้าไปใกล้ครับเสร็จถูกครับเอาชิดกันเลยครับจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ โอเคนะครับ
เชิญน้ำไหมครับ เชิญท่านปลัดกังวานครับ
เชิญท่านปลัด
อาจารย์สุรินทร์ครับ ผู้กองเป๊กครับช่วยกันครับพวกเราพี่น้องกันทั้งนั้น ขออนุญาตเดินไปตบตูดได้ไหมครับอาจารย์ ให้อาจารย์สุรินทร์เป็นคนตบตูดนะครับ จะออกซ้ายหรือขวาครับ รอดูนะครับ เพราะฉะนั้นเงิน 2,000 บาทท่านเอาไปคนละพันครับ
ได้ไปคนละพัน
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับท่านปลัดกังวานครับมอบรางวัลเลยครับมอบรางวัลเลยซองมา ฉีกซองแบ่งครึ่งครับ ฉีกทางขวางครับ ไม่มีเพิ่มนะครับเราแบ่งกันพี่น้องกันทั้งนั้นนะครับบิ๊กบุรีรัมย์ก็เป็นพี่น้องกับ BM พ่อควายฮาเล่จากจังหวัดชลบุรีสีสันนะครับเชิญครับพี่
เชิญ
ครับเชิญครับ เชิญครับเจ้าของ BM
ท่านใดที่ยืมกระบอกพ่นน้ำของส่วนกลางไปนะครับให้เอามาคืนด้วยนะครับตอนนี้ เอามาคืนตอนนี้เลยนะครับเพราะเป็นวันที่เก็บกลับบ้านน้ำเล่นะครับ มันเป็นของส่วนกลางนะครับต้องใช้งานต่อนะครับ ผมกำลังจะเดินไปเอาเกียร์ออกพอดี น่าจะใกล้เวลาแล้วนะครับใกล้แล้วแหละนะครับ
อย่าไก่เด้ออย่าไก่เด้อ เรื่องที่หนึ่งจบไปครับขอเสียงตบมือครับ เรื่องที่หนึ่งจบไปนะครับปัญหานี้ท่านปลัดกังวานเป็นคนสร้างขึ้นมานะครับท่านต้องแก้ปัญหาต่อไปนะครับก็เหลืออีกสองรุ่นนะครับ
เรื่องที่สองแหละทีนี้ เรื่องของเขาไหมครับ
ถ้าในสนามพร้อมก็บอกนะครับ
ยังไม่พร้อมครับต่อไปเลย
ต่อไปนี้คือเรื่องของเขาครับไม่ใช่เรื่องของเรา
เรื่องของเขาก่อนนะครับทีนี้
เรื่องของเขา
มีผู้ท้าชิงเขาดินไหมครับ
มีไหมครับใครที่คิดว่าเขาใหญ่กว่านี้แล้วมีอีกไหมครับ
มีครับเพชรมงคลมาหมอบีทมาโชว์ด้านหน้า มาอีกตัวละตัวที่สาม นะครับเขาใหญ่
เอาเขาใหญ่นะครับเอาเขาใหญ่
ไม่เลือกเพศนะครับไม่เลือกเพศ ผู้หญิง ผู้ชาย แข่งกันได้ครับบางทีผู้หญิง ก็ยังเป็นผู้ชายได้ผู้ชายก็ยังเป็นผู้หญิงได้เพราะฉะนั้นเราประกวดร่วมกันได้นะครับ วันนี้เราแข่งที่โคนเขานะครับ โคนเขานะครับ ถ้าท่านใดคิดว่ามีควายที่โคนเขาใหญ่กว่า3ตัวนี้ท่านจูงลงสนามได้เลยนะครับ
มีฟางหมดนะ
เรามีพระอาจารย์เป็นสักขีพยานนะครับวันนี้ เพราะฉะนั้นต้องมีความเที่ยงธรรม ส่วนอื่นไม่ดูนะครับกรรมการส่วนอื่นไม่ดูนะครับ เราดูโคนเขาอย่างเดียว นะครับ หางสวยไม่ดูแล้วนะครับ ดูโคนเขานะครับ มีไหมครับถ้าไม่มีจะนับ1 ถึง 10นะครับ มีจูงเข้ามาในสนามประกวดได้เลยนะครับ โคนเขาใหญ่ที่สุดนะครับเราจะวัดกันเห็นเลยนะครับว่าตัวไหนโคนเขาใหญ่ มันก็เอาผู้อ้วนมาจูงโพด มันก็บังเขาเบิดแล้ว เชิญครับยังรอนะครับเรายังไม่ได้เริ่มนับนะครับ ก็พี่น้องที่มาร่วมงานวันนี้สีสันในงานนะครับ ปลัดกังวานแสนดมนะครับปลัดเทศบาลตำบลกุดสิมคุ้มใหม่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการจัดงานมหกรรมประกวดควายไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันนี้ด้วยนะครับท่าน ได้ตั้งรางวัลนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นสีสันให้กับพี่น้องนะครับ
ย้ำนะครับใครที่ขอยืมกระบอกพ่นน้ำของส่วนกลางไปนะครับ
เอาข้างที่มันใหญ่นะครับเราจะวัดข้างเดียวนะครับ
ให้นำกลับมาคืนด้วยนะครับส่วนกลางก็จะใช้นะครับท่านไม่ควรที่จะเอาไปเป็นของส่วนตัวนะครับ
เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ประกาศเป็นผู้ท้าชิงแล้วโก้เมืองเพชรมาไหมโก้เมืองเพชรมาแล้วครับอันนี้เดินทางมาจากจังหวัดเพชรบุรีเลยนะครับเดินทางจากจังหวัดเพชรบุรี วันนี้ขอแข่งเรื่องเขาด้วยขอแข่งเรื่องเขาด้วย นี่เดินทางมาถึงคำบงเมื่อ3 วันที่แล้วนะครับเดินทางมาพักที่คำบง3 วันที่แล้ว
ชิดเลยนะครับวัดในส่วนโคนเขานะครับคือชิดเลยนะครับ กรรไกรตัด กรรไกรตัดครับ เจ้าของไฟ ตัด ระวังลูกเขาดิ้นเขาดิ้น หมออันตัดเนาะ
ไม่ต้องใกล้กันก็ได้ครับเพราะว่าเราใช้ วัดเอานะครับเรามีอุปกรณ์ในการวัด
อย่าไปตัดหูค่อยเพื่อนเด้อ
โอเคครับไหนตัวท้าชิงมาครับ อันนี้ของเขาดินครับ
ต้องยาวกว่านี้นะครับตอนนี้คือความยาว
เราเส้นนี้วัดเลยดีไหม
ถูกต้องครับ
เราได้รู้ครับ
อันนี้คือชื่ออะไรครับ
โคนเขาเลยครับโคนเขานะครับ โคนเขานะครับ
ทองแท้แพ้เขาดินอยู่นะครับ ทองแท้แพ้เขาดินอยู่นิดเดียวนิดเดียวสูสีครับ ขอบคุณหมอบีทนะครับ ตอนนี้ก็เขาดินก็ยังยืนหนึ่งอยู่
ชัดเจนนะครับ
ชัดเจนนะครับพี่น้อง
ทองแท้ เขาใหญ่กว่าเขาดินนะครับชัดเจนนะครับพี่น้องครับ ทีนี้เหลือไอโก้นะครับ ไปดูไอโก้อีกทีนึงนะครับ เอาข้างไหนก้าว ข้างไหนเขาใหญ่
ตอนนี้ทองแท้โคนเขาใหญ่กว่านะไม่ใช่เขาดินนะ
ทองแท้ใหญ่กว่าครับทองแท้ใหญ่กว่าเขาดิน
ครับ
เอาแล้วทองแท้ใหญ่กว่าเขาดิน
เมืองเพชร
ก็น้อยกว่าเพื่อน ทีนี้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับทะเลทอง
วัดทะเลทองเลยครับ
ทะเลทองนะครับทะเลทองก็ร่วมแข่งขันด้วยตอนนี้ยังเป็นทองแท้ยืนหนึ่งอยู่ครับไม่ใช่เขาดินแล้วครับตอนนี้ เป็นทะเล
ตัวนี้ก็แพ้ทองแท้แพ้เขาดินครับ
เป็นไงครับตัวนี้
ตัวนี้
ทะเลทองเป็นไงครับ ผู้กองเป็นไงทะเลทอง ทะเลทองแพ้
ปรากฏว่า ทองแท้นะครับเขาใหญ่กว่านะครับ
ขอเสียงตบมือครับ โคนเขาที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้นะครับ ปรากฏว่าพลิกล็อกครับพี่น้องดูด้วยสายตาอาจจะคิดว่าเขาดิน ทองแท้เนี่ยเป็นลูกใครครับเป็นลูกใคร ลูกเงินอุทัยนะครับ
ไทยครับ
อ๋อครับโคนเขาใหญ่ๆนะครับสวยงามมากนะครับเราแข่งที่โคนเขานะครับไม่ได้แข่งสัดส่วนอย่างอื่นนะครับถ้าประกวดในรุ่นของเขาเองเนี่ยอาจจะแพ้ตัวอื่นนะครับแต่เรื่องโคนเขา วันนี้เขามาหนึ่งครับเขามาหนึ่งนะครับ
มอบรางวัลเลยครับ
โก้แพ้ไปนิดเดียวนะ สร้างสีสันสุดยอด สุดยอดสุดยอดน้องชายเดินทางมาจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ทองแท้ได้รางวัลวันนี้ไปนะครับ 2,000 บาท แต่ว่าหลายหารหน่อยครับ อาจจะเหลือเจ้าของอาจจะเหลือไม่เท่าไหร่นะครับผม
ขออนุญาตนะครับ
ขอเส้นตรงมือ
ฝั่งสนามนะครับฝั่งสนามผลออกแล้วนะครับผม
เห็นนะครับเห็นเราชนะกันด้วย
ขออนุญาตนะครับ
เชือก
ท่านนายก ทางสนามกลางมีผลออกมาแล้วครับ
มีผลออกมาแล้วนะครับเข้ารอบ15ตัวนะครับ ท่านที่ผมขานหมายเลขให้อยู่ต่อนะครับท่านที่ไม่มีหมายเลข ให้ออกไปพักผ่อนก่อนนะครับ หมายเลขแรกนะครับ49ครับ
49
87ครับ
87
81ครับ
81
71ครับ
71
83ครับ56ครับ82เบอร์ตองครับ66 50 51 54 46 75เบอร์ตองอีกครับ77และเบอร์สุดท้าย89ครับผม ส่วนที่เหลือพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ15ตัวรอบที่แล้วนะครับนำเข้าสนามครับ15ตัวรอบที่แล้วครับนำเข้าสนามครับ ตัวที่ไม่มีหมายเลข พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับ